สวัสดีครับ โค้ชฮอตอิศวะสิงห์ทองเฮดโค้ชเขลางค์ยูไนเต็ดครับก็สำหรับฤดูกาลที่สองที่เข้ามาคุมทีมเขลางค์ยูไนเต็ดนะก็ถือว่าเรา ในปีนี้เราได้เข้ามาเริ่มต้นตั้งแต่ pre-season ในการเตรียมตัวนะครับสู้ศึกไทยลีกสามโซนเหนือในปีนี้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการวางแทคติกเทคนิค pattern ในการเล่น แล้วก็team spirit รวมถึงการทำร่างกายในเรื่องของ physical นะน้องๆทุกคนก็สามารถทำ ทำผลงานได้ดีและตอบโจทย์ในช่วง pre-season ได้ดีนะครับแล้วต่อยอดไปถึงในการออกสตาร์ทในเกมเกมไทยลีกสามโซนเหนือในปีนี้ครับตามนโยบายก็คือเราเราต่อยอดมาจาก นโยบายของท่านประธานสโมสรวัดเก่งนะครับกิติ กิติพงษ์เทพคำนะครับก็ ให้นโยบายจะใช้เด็กๆน้องๆในโซนภาคเหนือเป็นหลักในจังหวัดลำปางเป็นหลักนะครับเราเรามีเจ้า เม่นนะครับกัปตันทีมเมทัศน์กองกองหน้าตัวหลักของเรานะครับเรามีเจ้าเต๋าภานุพงศ์นะปีนี้เราได้เจ้าฟิลวีรพัฒน์มีกำไรนะครับแล้วก็เจ้าเดี่ยวพรเทพจันไข่มาเป็นกำลังหลักให้เราในปีนี้นะครับก็หวังว่าน้องทุกคนจะจะทำผลงานได้ดีนะครับรวมถึงเยาวชนที่เราดันขึ้นมาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับก็ ในส่วนตรงนี้ก็ก็ชื่นชมน้องๆนะครับทุกคน ก็ทำผลงานได้ดีในการออกสตาร์ทห้าแมตช์แรกในในในซีซั่นนี้ครับ ในการออกสตาร์ทผลงานห้าแมตช์แรกเจ็ดคะแนนรั้งกันอยู่อันดับหกก็ถามว่าพอใจแค่ไหนก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ผมว่ารายละเอียดเกมเรา เราในแต่ละเกมเราค่อนข้างจะ จะจะเป็นเป็นต่อทีมคู่ต่อสู้ตลอดทั้งในเรื่องการครองบอลสถิติการเข้าทำแต่ผลการแข่งขันมันอาจจะบางเกมมันอาจจะไม่เป็นเป็นไปดังใจ นะครับก็หวังว่าเราจะมาปรับมาจูนในการแก้ไขในการในเรื่องการเข้าทำนะครับรวมถึงการผิดพลาดส่วนตัวในการสกัด ในการเคลียร์หรือว่าในการเล่นเกมรับนะในการสื่อสารระหว่างเชฟรับกับกับผู้รักษาประตูนะครับก็วันนี้เรามาปรับจูนปรับแก้ค่อยๆปรับกันไปครับ ก็เกมหน้ารับ ชาติการซิตี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงแล้วก็ได้มีมีการสร้างทีมที่ดีนะครับแล้วก็มีโค้ชอย่างรณชัยนะครับโค้ชอาร์ตก็เป็นโค้ชจอมเทคนิคเหมือนกันแล้วก็เป็นโค้ชที่ ปรับจูนน้องๆได้ดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นเป็น เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะครับก็เป็นเกมศักดิ์ศรีเป็นเกมเกมหนึ่งที่ท้าทายสำหรับตัวผมเองแล้วก็ทีมงานน้องๆสตาฟทุกคนรวมถึงนักเตะนะครับก็หวังว่าเราจะทำผลงานที่ดีในบ้านให้ได้ครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลแฟนคลับนะครับก็อยากจะให้มาเข้ามาช่วยมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจเราพวกเราชาวเขลางค์ยูไนเต็ดพญาไก่ขาวก็สัญญาว่าจะทำผลงานให้ดี สมกับที่แฟนๆนะครับช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณมาก